ơ vét to, Puccy chi Puccy pháo nắp chi ở đây cực kỳ nó y ba go. tua luôn luôn tu, luôn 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 chi luôn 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 luôn

ใส่กินย่างกับปัญญาอ่อนเลยอ่าเราใช้ไปเนาะใช้เปเนา้พ่ถ่ายด้วยพ่ถด้วยเน่จๆจจตู่ตู่เราหนาววซปซปน้อยขอน้เป๊ะเทียบปอตาันอยน้ตเราเจะนะยใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสองสม หนึง่งสองสามหนึง่งสองสามไปแล้วไปไปต่อไปหนูก็ด่นเนาไปแล้วพอจวไปแล้วเจ๊เตะเราลุ้นเด้อแล้ว <Transform> ถ่ถ่ด้วยแล้วเพิ่งถ่ถ่ด้วยนะเออแล้วจะไปกุ้งไก่รอไปกุดอกมุม เป็นน้อยตัวจึงใส่แม้ทำามอาโอป้ามาโอป้าเตียจะถึงแล้วจะถึงแล้วไปไปถึงข้างบนน่ะสวยมากเลยนะ